สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี นี่เรามีชุดนะคะ ชุดใหม่จากพี่เอส ขอบคุณชุดสวยๆจากพี่เอสนะคะ เป็นชุดขาวมันว่าอุ้มบ่มีชุดขาว ใส่ชุดขาว ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วพี่น้อง สิไปจำศีล ต้องใส่ชุดขาวลูกสาว มาลองดูนะคะ ลองชุดใหม่ก่อนนะคะ อ่ะ
ขอบคุณครับพี่แอด
ขอบคุณพี่แอดนะคะ
ชุดสวยให้ลูกสาว
ชุดสวยๆ <laughs> ได้ชุดขาวแล้วก็สิไปจำศีล
งามอยู่
เอาแต่สิว่างจะได้เอามาถือก่อน ว่างบ่ได้เลยชุดขาวเปื้อนเร็วขนาด
อันนี้หัวเลย
ลองเบิ่งพี่น้อง ท่านได้ลองเบิ่งสิพอดีบ่
เดี๋ยว
อย่างงามเลย ชุดสวยๆนะคะ จากแม่แอ๊ด ชุดขาว เออ คักเลย เออ คักเถอะวะ งามงามงาม พอดีเลยเนาะ บ่ บ่เขินบ่สั่น เพิ่นเอาไว้แต่ใส่แยง
เออ
<laughs>
แล้วให้เชือกมัดเอา
เออ เสียกมัดในกลางเลยติ
นี่ในกลางเอาเชือกเอาพูดนี่ที่ใส่ดาบให้อยู่ต้องหาเชือกมาใส่
เดี๋ยวแต่บ่แม่นหัดทองติหัดดาหัดทอง
เออดาบ
เขาเฮ็ดไว้ให้นำซื่อๆเพื่อมัดเสียก
หัวใส่ดาบตัวนี้ใส่ดาบ
ติ
ตัวนี้เอาเชือกมาหัด เดี๋ยวหาเชือก
อันนี้อิหยังทางหน้ายังหม้องมัดอัน เพิ่นบ่มีเสียกมาให้ติ
บ่หาวเลย
อืม งามงามพี่น้องพอดีบ่เบิ่งทางพี่ โอ้ ข้างหลังก็สวยนะคะ ปกดาก ต้องย้ำมาทางผีจักหน่อยฟังนี่ฟังนี่ยังอันนี้อยู่ สวยมากเลย ลูกสาว ชุดขาว ได้ชุดขาวแล้วก็สิไปย่างจงกรมตัวเท่านี้
เวียนเทียน
<laughs> ไปเวียนเทียนเข้าพรรษา
ก็ดีว่าขนาด
ใส่
ก็ดี
ทั้งหน้า
ก็ดีเลย
โอ้เพิ่นหยิบย่นเนาะ
ก็ดี เออยิบยนให้มันยงมาดีพอดีเลย เอาหลังยางงามเลย มันหาเสียกหาเสียกเขาใส่
ใส่สายตรงโคก่อน
ใส่ ใส่ตรงข้อมันมีเสียก
เอา สายตรงโคตัวนั้นน่ะ
พูดไหม
พูดเอง เออนั่น
เอา
มาเลเซียเขาบ่ได้มาให้ติ เออนั่นเด้นั่น ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่แอ๊ดนะคะ เพียใหญ่พอดีแหละพี่น้อง คืนหลายกับบ่ดี ใส่บ่ได้ดุนเนาะค่ะ นี่ก็บ่ถือว่า ยาวปานใดพอดี
บ่ถึง
ฮะ
ไปเอาหัวฟังใส่
เจ้าก็ย้อนลงอีกวะน่ะแม่ทางนี้ก็ย้อนบ่ได้ติ
มันหมดแล้ว
บ่ได้ มีหม่องใส่แยงให้พร้อมค่ะ เจาะรูนะคะ มันว่าเอาไว้ถ้า ใส่เชือกมัด
ฮึฮึฮึ ไม่ได้ไม่ได้ใช้แรงดอก
สั้น แต่ว่าระบายจั่งซี้ก็ดีเดะเนาะเวลาซักสิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องหลุดปานใดดอก อิหยังอีกทางพุ่น สามมีสี่มี ต่างต่าง ดึงดึงอันนั้น ดึงหลังมาหน้าอีก คุ้มถ่ายแห้งผล งามงาม ไปหาซื้อลังมาไว้ เก็บไว้
บ่
คือคือ
อุปุอีเดะวะ
<laughs>
นั่น
เป็นลายไทย โอ้แต่แม่นได้ปักคืออันนั้นเนาะคือสิเด่นดี
นะ โอ้เดี๋ยวนะ
อิหยัง
อืม โอ้เดี๋ยวเลย เอ้ยมันนี่เนาะ
บ่ย้านบ่ฮู้หยัง ไปเด้ออย่าไปเด้อมามามา อิหยังแก้บ่ได้
อืม นี่หลายขั้นตอน ที่ออกบ่เบิด คือสิไปไหน
เพิ่นเกี่ยวใส่กันให้ล่ะวะ
เกี่ยวเลย
อิหยัง
เอาออกอะไร
อิหยังสิออกบ่ได้ เอาพี่เบิ่ง
อืมอืม โอเค อืม มันออกมาสองเส้นเดียวคือเก่า
อืม
เลยมันก็ติดหมดเนาะ
เขามัดไว้แล้ววะเขาเกี่ยวไว้
อืม ทำไมมันก็ติดหมด
อืม
อืม เกี่ยวไว้อย่างสี่เหรอ
อืม โอ้เขาเกี่ยวแบบนี้ ให้มันสนมันอยู่นี่
ที่ไหน ที่วะ
เออจั่งซั้นน่ะ
นี่นะเออเอาใส่
อืม มันเอาออกบ่ได้ดอกมันต้องมัดจั่งซี้ไว้นะ โอ้ยหันมาหยังเนาะ
เออ
งามบ่ งามแท้น้อ ห้ามย่างเปื้อนเด้อ
เอา
ย่านไปโบผ่าคอ
มา
ชุดสวยนะคะ ใส่ชุดร่องชุดใหม่ เอาถุงยางออกนะพี่
เดินทางไปวัด
บ่ถุงยางน้ำอันนั้นหูนี่นี่เด็กขายังไม่ทันเร็วเลย
ขากันนี่ขาเอา มุดค่อยๆค่อยเอาออก
เอา
นี่แนวตัดออก
ลองขามัน
ขาก็จะถูกันดูหลาย
ใส่ไว้สูงๆ <laughs> คือนักมวย <laughs> เออใส่ปวกขาไว้สูงๆจะค่อยบ่ถู โอ้สวยๆ <laughs> สิไปจำศีลละเด้อเด็กหน่อย ได้ชุดขาวแล้วเขาวัดตัวเท่านี้จำศีล ต้องหาเชือกนะคะ เชือกมาผูก
เดี๋ยวจะเอาปะโคดเอาเสือกเอาใส่ ใส่นั่นไหม
ตัวนี้ไว้แต่หัดไทยตัวนี้
เอาเสือกใส่ใส่ยาง ใส่ใส่ยางนั่น เอา เอ้ยโอ้ยวันนี้ลืม ฮะ นั่นที่บัวไปถูกันน้ำจ่อย
<laughs> ขั้นเนาะ
จับอีหยัง เบิ่งไปเลยถ้าพูดกันอันนี้จ่อย เออ
<laughs>
เอา
หนูเป็นคนรักสะอาด <laughs> นั่นนั่น
พาไปถูหน้าถูหลัง รับบ่ได้ นี่ใต้หัวอยู่
<laughs> รักสะอาดเนาะ สีขาวเลยพี่น้องท่านี้เอา ไป ก็จำศีล
โอ้ปานทาน
<laughs> งามงามหลายพี่น้อง
ฮะ เอา เอา เอา
เออ
เอา เฮ้ย มาแม่ นี่ไง
เออ
เอา
งามงามแล้ว
เอาเดี๋ยว ละ
นี่
ปื
ไปแล้ว เออ เด่นมากเลยพูดว่ามันย่านพูดนั่นติดขาติดของขา ทั้งนานไหม จะเอาลงตำพูน แต่ก็มาเบิ่งว่ามันสิของขานี่ มันย่าน
เอา
ต้องมัดขึ้นอีก
ขาแล้ว
เนี่ยมันย่านลงตำหมองไตข้อนะเวลาย่างแล้วมันคือมันสิคง ต้องมัดให้สูงขึ้นอีกจักหน่อย
ฮะ เฮ้ย
<laughs> ตัง เขาบ่ได้ไปใส่ดอกตัง
ฮะ
<laughs> บ่ได้ไปใส่
ฮะ จำเลยโอ้ย พอดีว่า
พอดีแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แอด สำหรับชุดสวยๆให้สาวอุ้มนะคะ
โอ้ยกูขนาด ไปเบิ่งขนาดนั้น เอา เฮ้ย
เออ ใส่ทำนี่พอดี อันนั้นมันย่านโพน บางหันมันย่านแห้ง
นะ
เออ งามงาม งามงาม
คือมาเนาะ
<laughs>
มันย่อยๆนี่
อันนี้ย่อยขึ้นมา
คืออัน ไอ้ ขนหมาก็ขนหมาก่อน ใช่ มันขยุบขยับ
คือชุดหมาที่เขาใส่พวกอัน
เนาะ
ก็เอาสวัสดีแม่ก่อน ขอบคุณแม่ก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ขอบคุณพี่แอดนะคะ เอาให้ลูกสาวขอบคุณค่ะเร็ว
ดูจ้าเร็วเอาไปดิจ้าสวยๆไปดีจ้าขอบคุณค่ะเร็ว
จ้าเร็ว จ้า
ขอบคุณค่ะค่ะจ้า เสียง สวัสดีสวยสวัสดีสวัสดี
เออ
เอาสวัสดีสวยสวัสดีสวัสดี โอ้ยังไงเอ้ย สวัสดีสวย
<laughs> จ้า
สวัสดีจ้า จ้าขอบคุณค่ะเอ
เออผุนเฮ็ดเป็นอยู่อังขี่คาน
อ
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ